มาแล้วเจ๊หมื่นนะคะแม่แม่โอ้วิ่งเลยนะคะ <laughs> ท่อแตกวะ <laughs> โอ้โหโอ้โอ้ยแม่แม่ดูวุ่นวายมากสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะแม่แม่ วันนี้มามาหาเจ๊นะคะแม่แม่แต่ว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะ สี่สีพี่น้องนะคะแม่แม่โอ้ยวันนี้วันดีนะคะวิ่งมาเลยโอ้จะไปไหนฮึฮึไปจังไหนเนาะ อู้ดูดูดูแม่แม่จะไปไหนเอาไปหาบัวตอง <laughs> โอ้ย แสดงว่าเจ๊สีกับเจ๊หมื่นเมินนะคะแม่แม่โอ้ย มาหาน้องนะคะมาหาน้องบัวตอง <laughs> โอ้ย ห้องมาย่างดีน้องน้ำก็ว่าแต่สิไปหาเจ๊หมื่นบอแมนนะคะมาหาน้องบัวตองนู้นดูน้องบัวตองนะคะแม่แม่อันนี้คือเป็นครูกับลูกศิษย์นะคะแม่แม่ อันนี้คือครูเนาะครูสอนกิน <laughs> ไม่ได้ว่าเป็นครูการแสดงนะคะครูสอนกินนะคะแม่แม่ แล้วน้องบัวตองกับพี่ดาวนะนิสัยจะคล้ายกันมากนะคะเอาจริงๆนะคะบุคลิกนิสัยนะคะบุคลิกนิสัยของน้องบัวตองกับพี่ดาวอ่ะจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะจริงๆเหมือนกับ เหมือนอย่างน้องบัวตองอ่ะเป็นตัวแทนของพี่ดาวช่วงช่วงวัยเด็กๆเลยนะนะคะ เหมือนกันมากนะคะแม่แม่ โอ้โหโอ้มาถูเสา เสานี้ไม่ได้ถูนานแล้ว
เมื่อเช้าให้ไปถูไอ้เสาใหม่ว่าถูด้วย
ถูเสาไม้ไม่ถูแสดงว่าชอบเสาปูน หักมาเนาะ เสาหักใส่น่องซะ <laughs> ถูเสาหักใส่น่องเด้ <laughs> นู่นนู่นแม่แม่ ไม่ได้เจอน้องนานนะคะแม่แม่ไม่ได้เจอน้องบัวตองนานเน่เน่เน่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อะไรนะอันนี้จะแบบสายตานะคะแม่แม่สายตาสายตา อันนั้นรุ่นรุ่นเดออันนี้รุ่นรุ่นรุ่นเล็กนะคะมีรุ่นเล็กกับรุ่นเดอะนะแม่แม่มีสาวใหญ่กับสาวเล็กนะคะ อันนี้สาวๆเขาคุยกันเนาะนะคะ ส่วนฝั่งนู้นสาวใหญ่นะคะแม่แม่วันนี้สี่สีพี่น้องนะคะอยู่รวมตัวกันนะคะนานๆนะคะแม่แม่นานๆเอาจริงๆถ้าถ้าแบบไม่มีโครงการหรือว่า ถ้าไม่มีโครงการหรือว่ามีงานอีเวนต์งานอะไรนะคะก็สี่สาวนี้จะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะนู่นส่วนพี่ๆอยู่นู่นนะคะแม่แม่เจ๊สีกับเจ๊หมื่นนะคะอันนี้น้องบัวตองกับพี่ดาว
ก็จะเป็นถ้าเป็นขี้อ่ะก็จะไม่แต่ว่าถ้าเป็นขี้
โอ้ยร้องร้องร้องลูกสาวแม่แม่เสียงนะคะ เสียงเขาเป็นเป็นหรอกเสียงตัวเองนี่โอ้โหเหมือนชายเลย เสียงเหมือนชายเลยนะคะนูน ไม่ไม่วิ่งหาเจ๊หมื่นนะคะ วันนี้วิ่งหาน้องบัวตองโอ้ยนี่เหมือนกันไหมแม่แม่นู่นน่ะ <laughs> น้องบัวตองนะคะ นี่พี่ดาวบอกเดี๋ยวพี่สอนวิชาให้นะคะ เดี๋ยวลงวิชาให้ <laughs> ดูเจ๊หมื่นคึกอยู่ฝั่งโน้น <laughs> ย่างออกย่างเข่าอยู่เจ๊หมื่น <laughs> ฝั่งโน้นก็คึกนะคะแม่แม่ฝั่งนี้ก็คุยฝั่งโน้นก็คุยนะคะ
ดาวบอกว่ามันสุดๆเลยนะคะ
ดู
ขัดคิ้วขัดคิ้วนะคะ
น้องบัวตองนี่ไม่แตกต่างจากพี่ดาวเลยนะแม่แม่นุ่นหาแต่ของกินนะคะ กินเก่งเหมือนกัน
นะคะทีนี้ปล่อยเจ๊หมื่นมาอาบน้ำบ้างเพราะว่าขมูกของเรานะคะแม่แม่มอมแมมมากนะคะเลยอาบน้ำ สถานที่ตรงนี้
อ่าเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวน้องบัวตองเข้าหลักนะคะ
สาวๆของเราได้
นี่นะคะแม่แม่เป็นอีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักนะคะ นานๆที่แม่แม่จะได้เจอนะคะ
ไปกับ
ไปกับน้องได้นั่น
ไปก็จะไปเหมือนกัน
<laughs> อ่าไปกับน้องเฉยเลยแม่แม่ติดน้องนะคะนู่น ติดน้องนะคะ โอ้โอ้โอ้เดินข้ามอีก <laughs> อย่าฟ้าปิดแสดงว่าบอกให้ปิด <laughs> นี่
จะเป้าเปลี่ยน จะเป้าเปลี่ยน
<laughs>
อย่าดับอย่าดับเล่นขึ้นขึ้น
นี่นะคะแม่แม่น้องบัวตองเจ๊สีน้องบัวตองนี่จะติดติดเจ๊สีนะคะ นี่โอ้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  ดูดู นู่นน่ะ เจ๊สีจะไปทางไหนเจ๊สีนะคะแม่แม่เจ๊สี เจ๊หมื่น <laughs> เจ๊หมื่นอาบน้ำไม่ได้แล้วแม่แม่เจ๊หมื่น <laughs> เจ๊หมื่นบอกน้องๆอยู่นี่หมดนะคะ โอ้โห เจ๊หมื่น เจ๊หมื่นแม่แม่โอ้ยวุ่นวายมาก วุ่นวายมากๆนะคะวุ่นวายวุ่นวายมากเลยนะคะแม่แม่ โอ้ยเจ๊หมื่นอาบน้ำไม่เสร็จแน่ๆเลยนะคะฝั่งนี้ร้องฝั่งนู้นก็อยู่ไม่เป็นนะคะ ดูน้องบัวตองนะคะแม่แม่ อ่าน้องบัวตองกับพี่ดาวนะคะวนเวียน ดูคำเหมือน คำเหมือนคำเหมือนแล้วจะหงุดหงิดแล้ว เจ๊หมื่นของเราเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะคะไม่ได้มาหาน้องๆสักทีนะคะควรโต้งอาบน้ำไม่เสร็จให้สักทีนะคะ นวล อันนั้นก็อยากมานะคะควรโต้งก็จะอาบน้ำให้ก่อนนะคะ เอ พี่ดาวก็จะไปหลอกล่อ หลอกล่อแต่เจ๊เจ๊ยังอาบน้ำไม่เสร็จเลยตัวเองอาบเสร็จแล้วกับน้องบัวตองอาบเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็มาวน เดินวนเจ๊สีของเรานะคะแม่แม่นูน <laughs> โอ้ถ้าสี่สาวมามีร้านผลไม้บ่ได้ดอกคือสิบ่ได้ขายดอก <laughs> สี่สาวน่าจะได้กินฟรีนะคะแม่แม่คือจะวุ่นวายคักนะคะ จะวุ่นวายสุดๆอลเวงนะคะ นี่ <laughs> ดูเจ๊หมื่นกินหญ้าเหมือนแบบ ดู โมโหโมโหกินเนาะ <laughs> โมโหหิว นูนนูน ดูดูดูแม่แม่เอา จับกันนะคะ สีสีพี่น้องนะคะแม่แม่ นานๆน้องบัวตองก็จะได้ออกมาเนาะนะคะโอ้ยวันนี้เป็นอะไรที่โชคดีนะคะแม่แม่ เป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะคะสี่สีพี่น้องนะคะได้มารวมตัวกันนะคะได้มาเจอเจอกันนะคะ มาแล้วเจ๊หมื่นนะคะแม่แม่โอ้วิ่งเลยนะคะ <laughs> ท่อแตกวะ <laughs> โอ้โหโอ้โอ้ยแม่แม่ดูวุ่นวายมากนะคะสี่สีพี่น้องนะคะโอ้โห โอ้ยรักกันรักกันนะคะแม่แม่ดูยืน โอ้ยดูค่ะ อือหือ ร้องกันทุกเชือกนะแม่แม่ <laughs> ร้องกันทุกเชือกเลยนะคะโอ้ย เป็นยังไงบัว
พี่ดาวย่องย่องไปทำอะไรพี่ดาวย่องย่องไปทำอะไร
แม่แม่นั้นสายขโมย <laughs> สายขโมยนะคะ สายขโมย
พี่ดาวบอกว่ามันคอแห้ง
<laughs> สายขโมยก็มีนะคะ สายขโมย
ทำเป็นเนียนมากนะ
โอ้บัวตองดีใจใหญ่เลย ได้ออกมาหาพี่ๆนะคะ ได้มาเจอพี่ๆนะคะ น้องบัวตองนะคะ โอ้ยวุ่นวายมากเลยแม่ โอ้ย รักกันรักกันนะคะ เขารักกันตัวเองนี้กินนะคะแม่แม่อู้ช้างสายกิน
ของต้องเติมพลังไว้ก่อนนะคะ
<laughs> จะมีหนึ่งเชือกที่ไม่ค่อยเข้าพวก <laughs>
พี่ดาวบอกว่าเดี๋ยวฉันผอมต้องกินรองท้องไปก่อน
ดูดูกลัวน้องแย่งอีกนะคะแม่แม่กลัวน้องบัวตองแย่งอีก <laughs> หอบไว้อีกนะคะ เอกลักษณ์เอกลักษณ์ดู
พอประมาณแล้วนะคะพี่ดาวมองหลังเพื่อนนะคะ
โอ้ยดูค่ะแม่แม่เอ็นดูนะคะ ในความรักนะคะ ของเจ๊เจ๊ของเรานะคะ ดูค่ะ อือหือ ดูดูน้องบัวตอง น้องบัวตองบอกคุยด้วยคุยด้วย
บอกพี่ดาวหันหน้ามานี้หน่อย
ดูแม่แม่ดูตัวแสบ
ได้ยาแล้วหอบหนีเพื่อนๆน้องๆไปเลย
<laughs> ตัวแสบนะคะแม่แม่ ตัวแสบประจำ ประจำตระกูลเลยนี่ แสบมากนะคะ
ไม่แปลกที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะแม่เริ่มกินเริ่มใหญ่
<laughs> นูนตัวแสบนะคะ
แต่สำหรับคำมูลของเราแล้วนะคะถ้าได้เจอเพื่อนได้เจอน้องได้เจอคนที่รักนะคะ
ดูค่ะ นี่ ดูเจสีนะคะแม่แม่คือทักทายหมดเลย คิดถึงน้องๆ คิดถึงเจนะคะ คิดถึงเพื่อนรักนะคะ ส่วนน้องนะคะแม่แม่นูนสนใจอะไรที่ไหนนะคะ นูนตัวแสบของแม่แม่นะคะ
ครั้งนะคะ บรรยากาศ
นูน
เจสีของเรา
กลัวน้องแย่งอีกนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะคะแม่ๆที่เรามากันแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ นี่เป็นภาพแห่งความสุขเลยนะคะแม่ๆที่นานๆแม่ๆจะได้เห็นนะคะสี่สีพี่น้องนะคะ เจ๊ใหญ่ของเราก็จะเป็นคำมืนเจ๊สีพี่ดาวแล้วก็น้องบัวตองน้องเล็กนะคะแม่ๆสี่สีพี่น้องนะคะ นี่เป็นภาพแห่งความสุขเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe แจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ